บอกที่ใครมีบ้างครับ
นายไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยครับ
ไม่ผมไม่มีเลยครับ
ในธนาคารก็ได้มีไหม
ไม่มีมี0 บาทผมหมด
ธนาคารก็มีศูนย์บาทครับ
ผมโดนปล้นบอกไว้ผมโดนปล้นผมผู้เล่นใหม่
ผมโดนปล้นนะผมเล่นใหม่อะแม่คือ
ผู้เล่นใหม่มันแจกตังค์นะ
ไม่มีบอกไว้หายหมดเลย
ไม่มีครับผมเอาไปเตรียมอาวุธหมดแล้วครับ
ไหนอะไหนอะควักโชว์ดิ อีกอันอะ
<laughs> อีกอันนึงไม่มีบอกอีกอันนึงจ่ายค่ารักษาหมอ
มีอันเดียวครับ
บอกว่าจ่ายค่ารักษาหมอ
แต่ค่ารักษาหมอครับ
เราพวกเราไม่มีเงินอะไปเถอะไปหาคนอื่น
สัก500ก็ได้บอกดิอีก
ไม่เองเป็นเด็กแล้วเองไม่
เอา
แก๊งป้านี่จนจังเลยแก๊งป้านี่จนจังเลยบอกไว้แก๊งป้านี่จนจังเลยครับ
รู้จักเก็บตังค์อะให้ไปเท่าไหร่เองก็หมด เขาจะช่วยเองได้ตลอดอะไม่ได้มีแต่คนใจดีหรอกนะ
บอกไว้ว่าแก๊งป้าจนจังเลยบอกไว้เร็วๆ
ทำไมแก๊งป้าจนจังเลย ขนาดตังค์ยังไม่มีเลยครับ
อย่า เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไร
<laughs> มาหากูมาหากู
ไป
นะ
มาหากู
พี่
บินป่ะอยากบินป่ะ
มาหากู
อยากบินป่ะ อยากบินป่ะ
แล้วมีอะไรกับน้องผมป่ะครับ
แล้วมึงมีอะไรป่ะ
แล้วป้ามีอะไรป่ะล่ะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควายแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
เอาแล้วป้ามีอะไรป่ะล่ะ อะไรนะครับมึงเสียงแก่จัดเลยนะครับมึงไอ้เหี้ยสวยน้องสวยไปสวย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 หูกระโปรงจัดเลยกระโหลกจัดเลยเหี้ยโดนในกระโปรงอีโมไอ้เหี้ย
ใช่ไหมบอก ขยะ
มันอักคีรู้จักป้าไอ้สกอย อีป้าได้อีกตัว
ชุบอ่ะถ้ามันชุบอ่ะ
จนจัดเลยนะครับมึงเอาชุบไปกูให้ชุบเว้ย กูหลอกนะครับไอ้ควายโดนกูหลอกไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยนะครับมึงไอ้เหี้ยทันเหลี่ยมคนนะเปล่าทันเหลี่ยมคนนะเปล่าไอ้เหี้ยแก
สวย สวยสวยพี่ผม พี่ไปขอที่ชิปคนอื่นเลย
ทันเหลี่ยมคนนะเปล่าไอ้แกฝูงโจรหรือฝูงสกอยเนี่ยเอ้ยโง่จัดเลยนะครับมึงไอ้เหี้ยโดนเด็กกระโปรงหลอกตังค์
ไปพี่
แก้นายกได้เลยใช่ไหมครับ
เอาขอฉีดยาหน่อยครับ
บอกดิบอกว่าพี่สาวเขามาเล่นใส่ผมบอกดิพี่สาวเขามาด่าพ่อผม มันไม่เห็นกูเว้ยมันไม่เห็นกูเว้ยมันไม่เห็นกูเว้ย
เล่นเล่น
จ้าเอ๋มึงจะไปไหนกะลีสกอยมึงจะไปไหนกูอยู่นี่แล้วมึงจะไปไหนชี้หาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ชี้
พี่โดนแล้ว
เฮ้ย ชุดดำเนี่ยเก็บไว้ใส่ตอนงานศพพ่อมึงดีกว่านะกูจะบอกไว้ให้เฮ้ยมันมีโปรอะครับมีโปรครับมีโปรครับ มีโปรครับ
โหล เปิดโปรเหรอ
มีโปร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 ใครเล่นโปรอ่ะใครเล่นโปรอ่ะ
เอ็งอ่ะเอ็งอ่ะ เอ้ย
พูดมากเหรอเฮียรู้มากไอสัตว์รู้มากก็คูปากไปบ้างนะครับไอควายเอาเลยครับเสียงอ้วนเสียงอ้วนว่าไงครับ
เอ็งจะเลือนทำไม เอ็งจะเลือนทำไม
คางชื่อแม่เอ้ยคางชื่อแม่กูดิ
ทำไมกูต้องค้างชื่อแม่มึงแม่มึงชื่ออะไรอีต่อยอะนะ
แม่กูชื่อน้อยแม่กูชื่อน้อยคางแม่กูดิ
อีต่อยอะอีน้อยอะอีน้อยที่แก่ๆนะ
แม่กูชื่อน้อย เอออีน้อยเออด่าไปเว้ยไม่ใช่แม่กู ครูอะไรสัตว์พระเอกเหรอมึงไอ้เหี้ยปกป้องเหรอ
เฮ้ยมึงทำพี่กูทำไมไอ้กระจอกโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอก
เอาพี่มึงไม่ใช่พี่กูครับ
ผมนะ
โอ้ฝีมือแบบนี้กูไม่น่าแบบ
รู้จักมาดักคีป่ะไอสัตว์มาดักคีรู้จักป่ะเคยดูป่ะวันพีซอ่ะเฮ้ยนายเฮ้ยน้อง
พี่หมอมาพี่หมอมา
ฟ้องดิไอ้มันเลือนอ่ะเฮ้ยน้องอยู่ป่ะน้องอยู่ป่ะน้องติ๊กเก็ตแจ้งนายกหน่อยน้อง
หมอมันโปหมอ
เฮ้ยกูเจอแต่พระเอกไอ้เหี้ยวันนี้กูเจอนางเอกเว้ย
มึงจะโปทำไม
เอ้ยให้เรียนแต่ไม่เรียนไอ้เหี้ย
ทำตัวกระจอกไง
ให้เรียนแต่ไม่เรียนให้เรียนแต่ไม่เรียนวันๆไม่ทำอะไรได้แต่นั่งหัวเกรียนบ้ามึงอ่ะ
กูเรียนครับไม่โง่ไม่เหมือนมึงหรอกทั้งไม่เรียนทั้งเล่นโปยยากขยะสังคมมึงอะ
กูเรียนครับกูเรียนครับแต่มันปิดเสาร์อาทิตย์ครับไอ้เหี้ยการศึกษาเมียเปล่าการศึกษาเมียเปล่า
ไหนมึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหนมึงเรียนที่ไหน
มีการศึกษา
อ่าพี่
ไหนกูถามว่ามึงเรียน
เปล่า
เดี๋ยวผมจะทำตัวเป็นคนดีนะทำตัวเป็นคนดีนะ
ที่ไหน
เบื่อสกอยเว้ย
เออทำดีต่อหน้า
ไอ้เหี้ยกูตอบมันยาวๆเลยเว้ย
เอาสวย
เฮ้ยกูโดนแบนไอ้เหี้ย หนีจัดลุยตุ๊ดไอ้เหี้ยหนีจัดไอ้เหี้ยมึงตุ๊ดหรอฮะไอ้สัตว์ตุ๊ดหรอไอ้เหี้ยหนีจัดไอ้แกเฮ้ยไอ้งอกด่าแก๊งแตกเหี้ยแก๊งมึงก็เปล่าแตกแก๊งมึงก็เปล่าแตกไอ้เหี้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เออ
มึงก็หนีขึ้นรถดีควายแต่เก่งแต่ปากนะมึงไอ้ที่ไม่ลงมาไหลเหี้ย
อ๋อกูมีสมองครับกูมีสมองครับอีตะก้อยกูมีสมองครับ
เออ
ปากก้อย
โง่
กูมีสมองครับมึงเป็นไรอ่ะกูมี
เหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
สกอยไฟไม่จะเป็นต้องมาคุยกับพวกมึงครับไอ้พวกชั้นต่ำพวกเศษ
สมองครับ
พี่มีสมองแล้วเหรอจะ
ขยะเศษเดนะไอ้เหี้ยพวกชั้น
มึงมาหา
ปัญญาอ่อน
ต่ำอ่ะ
กูถึงที่น่ะบอกไม่อยากคุยกับกูมึงเออปะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็แก๊งมึง
คุยพ่อมึงครับ
เออไอ้ควาย
กระจอกก็แก๊งมึงกากต้องกูต้องรถตัวไปหามึงอ่ะมึงเป็นไรเนี่ยอีสกอยเฮ้ยเล็ด
เออก็มึงกระจอกอะก็มึง
ภาพเหี้ยไปเอาสูตรมาให้ใส่เพื่อน
แหล่เหรอไอ้เหี้ยเมนมาวันนี้ เมนมา
เอ๊ะ
ใครรัดแหละไอ้ควายเอ้ย
ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เหรอ มึงนั่นแหละอีดอก
แก๊งครับ
เอ้ยขออนุญาตมองสูงเหมือนเดิมนะ พวกมึงมันต่ำจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ครับเป็ดขออีเป็ดไปข้างตีน
เอ้ยแม่มึงก็เปล่าเป็นเป็ดเอ้ยสูตรหรือผ้าเช็ดตีนเนี่ยน้องทำไมเหม็นจังอ่ะ
นี่ปากหรือขี้ตีนคะ
ขนาดใส่ผ้าปิดจมูกยังได้กลิ่นเลยอ่ะครับ
เหม็นเลยอ่ะเหม็นกินปากตัวเองหรือเปล่าคะพี
อะไรครับสกอยอะไรค่รับอีช้างน้ำเป็นไร
มันเหม็น
ใส่กิน
ช้างน้ำเป็นไร
จริงๆ
ปากตัวเองหรือเปล่า
เมนมาวันนี้เมนมาเมนมาเหรอเฮ้ยเมนมาสิ้นเดือนเหรอ
ปากมึงอะนะรักสมองมึงด้วยอีเหี้ยโคตรโง่
มึงไก่เหี้ยไอสัตว์กระจอกจังอ่ะเฮ้ย
ไอ้ควายครับมึงแอคทำไม
กระจอกจังอ่ะกระจอกจังอ่ะเฮ้ยเอา แย่งงานหมอไอสัตว์ไอ้ที่นี่แย่งงานหมอเว้ยมันแย่งงานหมอเว้ยปล่อยครับหมอชูเองครับเดี๋ยวหมอชูเองครับเอานายแก๊งนายตายหมดเลยนายเฮ้ยไอ้แกไอ้งอกแก๊งนายตายหมดเลยอ่ะเป็นไรอ่ะแก๊งนายตายหมดเลยอ่ะ
พวกมึงครับ กูไม่สอนเลยมารยาทคุณธรรมสำคัญกว่าครับ
ไอ้ควายหมัดเดียวตายก็ไม่โง่อะไรไอ้เหี้ย
อะไรหมัดเดี๋ยวตายอะไรร้องดิไอสัตว์ร้องดิ
ไอ้ควายโปสมองไม่มีไอ้ควายเอ้ยเอาเหี้ยอะไรก็มาปล่อยโง่
ร้องดิทำไมชอบร้องอย่างไรครับร้องดิร้องดิเฮ้ย ร้องดิพูดมาไอสัตว์ถูกจบโลมึงแน่เฮ้ยแจ็คกี้แจ็คกี้น้องจบโลมันดิ
ก็มาปล่อยไอ้ควาย เลิกปล่อยดิเหี้ยไอ้ควายนี่โง่สมมึง
บอกกูโปเฉยไอ้เฮียมีหลักฐานนะเปล่า กูแค่บินได้กูเป็นแอดมินครับไอ้โง่
ปัญญาอ่อนมึงเลิกปัญญาอ่อนนี้ไอ้เหี้ยนี่
กูเป็นแอดมินครับมึงบ้าเปล่าเนี่ย
แต่ก็ส้นตีนนี่
โอ้ยเฮ้ย
ปัญญาอ่อนเลยนะมึงอ่ะ
โอ้ยขออนุญาตพาไปจบโลนะครับ
คลิปไอ้แจ็คโนคลิปไอ้เหี้ยมันจะมีคนเอาเรา
ขออนุญาตพาไปจบโลนะครับ
โอ้ยแล้วเป็นคนนี้สักวันมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยพี่
โนคลิปโนคลิปก่อนโนคลิปก่อน
ก็อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
ขอร้องกูดิมึงขอร้องเดี๋ยวเป็นคนดีให้มึง
ขอร้องแม่มึงไงควายผมไม่ขอร้องมึงหรอก
ขอร้องกูดิสัตว์อ้อนวอนดิเป็นไรป้าลมหูเข้าเหรอจบโลครับผมพาคุณมาจบโลครับไม่ภูมิใจครับโดนชักนมจบโลเนี่ย
ควาย อดีตกูเล่นกับ แล้วพากูไปจบโลหน่อยเร็ว ปัญญาอ่อนก็โคตรเปรียวเลยมึงอ่ะไอ้ควาย
มึงอ่ะเบียวไอ้เหี้ย
มึงอ่ะเบียวครับ
บอกกูเบียวมึงกับตัวเสี่ยวเลยสัตว์อีสกอย
กูเบียวอะไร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 มึงหนึ่งพูด
ขออนุญาตไม่คุยกับคนเสียงอ้วนนะ
มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้ควาย
ขออนุญาตไม่คุยกับคนเสียงอ้วนนะครับ
เหมือนมึงหล่อมากมั้งไอ้เหี้ยแก่ไอ้ควายโง่
ไปละไปละไปละไอ้เหี้ยอีดอกคุยกันทีไม่อยากคุยกับคนเสียงอ้วนอ่ะเอ้ยไปละปล่อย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 อันนี้ปล่อยหมูลงภูเขา
ครับไม่อยากคุยกับคนแก่
ลาขาดด้วยอีสกอย
ไปแล้วเปิดไปทำแบบว่าเงียบอ่ะ
พ่อมึงอ่ะ เฮ้ยมันดักเราหน้าร้านด้วยว่ะเฮ้ยมันดักเลยว่ะมึงออกไปดิโป้ออกไปดิ
เฮียครับจะออกวงแล้วครับ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ฮัลโหลครับพี่
ครับว่าไหวครับว่าครับ
พี่ชายขโมยรถผมทำไมอ่ะพี่
ใครโมยครับไม่มีนะ
พี่ครับไม่มีอะไรครับผิดครับไม่ผิดครับ
นายจำผิดคนหรือเปล่า นายจำผิดคนหรือเปล่า
มีพยานครับมีพยานครับมีพยานครับไป
พยาน แล้วมีหลักฐานปะครับ
มีพยานครับแล้วผมมีพยานครับผมมีพยานครับ
แล้วมีหลักฐานไหมครับ
ก็ไปคุยกันที่แลนด์ชมพูไหมครับไปคุยกันที่แลนด์ชมพูไหม
ก็ได้ครับก็ได้ครับก็เรียกมาคุยที่นี่ดีกว่าครับเพราะว่าหนองน้ำไม่เดินไปหาควายอะครับ
นะครับ เอาดีกากจัดไม่มีตังค์เอารถไป
เอ้ยก็หนองน้ำไม่เดินไปหาควายเนาะไอ้เหี้ยอยากเคลียร์ก็แบบมาเคลียร์เองครับ ก็ไม่ต้องการพยานครับต้องการแค่หลักฐานครับเอางี้ไปคุยที่สอนอป่ะครับไปคุยที่สอนอป่ะครับ
ได้ครับได้ครับได้ อะไรครับ มีพยานครับมีฮัลโหลอา ไปสอนอหน่อยดิอาเป็นพยานให้หน่อยได้ไหม
งั้นไปคุยที่สอนอป่ะครับ ก็ได้ครับงั้นก็ไปครับ
ไปไปพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนีก่อนหนีก่อนไปเร็ว
ไม่ต้องหนีไอสัตว์ไปเลย
เอา
ไป
พี่โนพี่โนกิฟนะ
งั้นก็เจอกันที่สอนอก็ได้ครับ ก็ถ้าคุณจะปากตอแหลขนาดนี้
ไปเร็ว
ไปเว้ย
พี่
ก็ลงมาเลยครับไหนบอกว่าพวกผมไปขโมยรถคุณตอนไหนครับคุณลงมา
เอ้ย
แป๊บหนึ่ง
พูดให้ตำรวจฟังดีกว่าครับ
ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ
ทำไมครับแป๊บอะไรครับผมไม่อยากรอเยอะนะครับมันเสียเวลาครับคุณจะแต่งเรื่องอีกนานไหมครับเนี่ย
เราอาผมอะครับไม่ครับเรา มันไม่เสียเวลาครับมัน ไม่ได้แต่งเรื่องครับ
จะแต่งเรื่องอีกนานไหมครับ เอาถ้าไม่มีหลักฐานผมเอาแก๊งคุณสุดนะมีแก๊งปะเนี่ย
ผมมีพยานนะครับว่าคุณเอาไปอ่ะ
พยานแล้วมีหลักฐานไหมครับตำรวจต้องการหลักฐานครับ
แต่ไม่แต่มีพยานครับแต่มีพยาน
ตำรวจครับคนนี้เขาแบบใส่ร้ายว่าผมไปขโมยรถเขาอะครับ
เรามีหลักฐาน GoPro หรือเปล่า
เขาบอกเขามีแค่พยานนะครับผมก็งงนะครับผมไปขโมยตอนไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ไปเรียกพยานคุณมาไปเรียกพยานคุณมา
ไม่ไม่ โทษเรียกเลย
พี่จะเอาพี่จะ
ครับนี่ครับนี่ครับสองคนนี้ครับเขา
ไปเรียกพยานคุณมา
บิ๊กซีไอคุยดิคุยดิคุยดิ
ได้ยินไหม
อะไรนะ
นี่ไงครับ
ไม่ให้ผมอะไร
อ่ามางั้นมางั้นมา
มาแล้วมาแล้ว
มึงก็บอกดิว่าไหนครับผมไปขโมยรถคุณตอนไหน
ไม่คือผมอยากรู้ว่าเราขโมยรถคุณตอนไหนผมยังไม่ได้ขโมยรถคุณเลย ผมยังนั่งกับเพื่อนผมเลยน่ะบนรถอ่ะ
ไม่อย่าติดอ่างคืออย่าติดอ่างนะพูดแล้วอย่าติดอ่าง
เออ
อันนี้บูลลี่เด็กเหรอมึงบูลลี่เด็กเหรอ
หน้าสอนอหน้าสอนอหน้าใจเย็นใจเย็นหน้าสอนอพูด
ไม่แล้วมึงขโมยรถทำไมไม่มึงขโมยรถทำไมแล้ว
ไม่ แล้วมึงเป็นใครมึงมาบูลลี่เด็กอ่ะเฮ้ยมารยาทเงี้ยเปล่า
ใจเย็นเย็นหน้าสอนอหน้าสอนอพูดดีๆหน้าสอนอ
ไอ้แก่นี่ยุ่งเลยวะแล้วมีหลักฐานป่ะครับ
เจ้า
แล้วแม่คุณมีพยานหรือเปล่าเอางี้ดีกว่ามี
ก็ไม่มีครับก็คุณมาใส่ร้ายผมอ่ะคุณมีหลักฐานไหมล่ะ
ใส่ร้ายนะครับ อันนี้ผมมีพยานครับผมมีพยาน
ผมเห็น
ก็หลักฐานมีปะล่ะ
อ่ะลองแล้วครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เห็นขโมยรถอะครับแล้วก็ขี่รถไล่กัน
เฮ้ยพวกเดียวกันก็เข้าข้างกันอย่างนี้สินะ
อ๋อไม่ได้เข้าข้างครับแต่เห็นจริง
เออผม ฟังฟังผมขอฟังฝ่ายนี้ก่อน พูดฟังไม่รู้เรื่อง
งั้นเล่าเลยครับ
ฝ่ายนี้พูดหน่อย
ไอ้นี่ครับ ไปแล้วผมไม่ได้ล็อกใช่ไหมครับแล้วเขามาขโมยไปผมก็ขับชน
ๆในแลนด์ชมพูอะ
ใช่ใช่
อ่า
ผมขับชนไปถึงร้านเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บ
อ่า
ไม่แรงเขียวเหรอ
แล้วเขาก็จอดรถผมลงแล้วก็ ใส่สูทแล้วก็ไปขึ้นรถกับเพื่อนเขาครับแท็ก
มั่วเปล่า
ไม่มั่วครับ
ผมขับมาร้านแต่งตัวตั้งนานแล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังผม
คุณมาร้านแต่งตัวนานแล้วครับแต่คนนี้เขาเพิ่งขับไปครับเขาเอารถผมไปครับ
ฟังฟังฟังลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ก็เพื่อนผมเล่าเลยครับมึงแถหมดเลยนะว่าไม่ได้ขโมยบอกว่ามากับเพื่อนเฉย
คือผมไม่ได้ขโมยนะผม
ๆผมมากับเพื่อนตั้งนานแล้วเขาก็ไล่บัมตั้งนานแล้วเขาก็ไล่บัม
นั่งรถมากับเพื่อนนะ ผมมากับเพื่อนตั้งนานแล้วแล้วผมมาหน้าร้านเสื้อผ้าแล้วเขาก็มาไล่บัมมา
ใช่ครับ
มาสอนอหน่อยดิ
มันบัฟด้วยใช่ป่ะมันบัฟด้วยใช่ป่ะมันด่าด้วยใช่ป่ะ
ผมไม่เข้าใจตรงที่ว่าเขาไปขโมยรถคุณตอนไหน
ใช่ครับผมไปขโมยตอนไหนครับผมยังงงอยู่เลย
คุณลองเล่าเหตุการณ์ใหม่อีกทีหนึ่งว่าเขาไปขโมยรถคุณได้ยังไง
นี่ถามพยานเต็มเลยเนี่ย
เออพยานก็พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ ใส่ร้ายเว้ยเบื่อพวกใส่ร้ายเว้ย
ฟังก่อนผมอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ที่ไปขโมยรถแล้วไปเจอกันไข่เลือนวะแล้วไปเจอกันหน้า ร้านเสื้อผ้าไปเจอกันได้ยังไง
ปล่อยไปจัดการ
นั่นนี่ผมยังงงเลยเจอกันได้ไง พวกผมยังไม่ได้ขโมยเลย
ผม บัมนะครับ
อะไรนะ
ผม
เสียงกระตุกเสียงมันกระตุกเว้ย มันแถมไม่ออกมันแถมไม่ออก
ชนกันตอนไหนผมถามว่าเขาไปขโมยรถคุณได้ยังไง
ที่แดนชมพูผมไม่ได้ล็อกรถแล้วผมก็ไปตามครับ แล้วเขาก็เปลี่ยน
คือคุณรู้ได้ไงว่าเขาขโมย
รู้ครับเขาลงจากรถผมเลย
ตำรวจเขาข้างเราเว้ย
คือยังไงคือแค่เขาลงจากรถ
มันไปไม่ถูกแล้วมันไปไม่ถูกแล้วเว้ย
ใช่ครับผมล็อกรถได้ครับ
อ่ะใช่ล็อกรถได้
ไอโปบูมมันไปไม่ถูกเลยเว้ย
แล้วเขาก็ขึ้นไปกับเพื่อนเขาครับ
เอางี้ดีกว่าคุณได้เห็นตอนที่เขาขโมยรถหรือเปล่า
เห็นครับตาเลยเนี่ยถามทุกคนได้เลยเนี่ยกับตาผมหมดเลย
เมื่อกี้คุณยังบอกว่าคุณเห็นแค่ตอนเขาลงรถ
ไม่ผมเห็นตอน
ตำรวจเขาข้างเราจัดเลย
แต่ละไอ้แลนชมพูแล้ว
เฮ้ยแถมไม่ออกแล้วสินะ
เนี่ยถาม
เฮ้ยคำพูดคุณแบบดูไม่มีน้ำหนักเลยอะครับเอาตรงๆนะผมแบบเชื่อไม่ลงอะครับ
อันนี้ เข้าตัวเอง
คุณมาใส่ร้ายเด็กเนี่ยแล้วเด็กมันจะไปขโมยได้ไงเอ้ยน้องพูดดิมึงขโมยจริงปะบอกไปเด็กไม่โกหกหรอก
ผมยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยผมมากับพี่ผมแบบ
ผมว่าหลานผมก็ไม่โกหกนะครับ
น่าครับเด็ก
ก็หลานคุณก็น่าจะโตแล้วนะครับก็ฟังจากเสียงแล้วน่าจะโตแล้วนะครับก็เสียงแก่
ตั
ดสินที่เสียงเหรอคะ
ประชาชนเหรอโอ้
โหคำโกหกก็ไม่มีผลนะคะ
ว่าผมเห็น
ถ้าจะตัดสินที่เสียงอ่ะ
ก็พวกคุณใส่ร้ายผมก่อนนะครับก็มาบูลลี่ว่าแบบน้องผมพูดติดอ่างอะครับ พวกคุณเริ่มก่อนนะครับวันนี้
เรื่องอะไรต้องมาขโมยรถครับแล้วเรื่องอะไรต้องมาขโมย
แล้วเรื่องอะไรผมต้องไปขโมยรถคุณครับอันนี้ใส่ร้ายหรือเปล่ายืนหลังตำรวจเว้ยไอ้เหี้ยเราเป็นแบบมาขี้แอบเว้ย ไอ้เหี้ยให้ตำรวจปกป้องเว้ยเดี๋ยวพูดจาไม่เข้าเดี๋ยวกูเปิดเลยมันชักจะยาวไปเลยเว้ยไอ้เหี้ย
มีหนู โดนด่าปากเอาแหละ
มันฟ้องป้าอีกแล้วไอ้เหี้ยมันฟ้องพ่อแม่มันไหลไอ้เหี้ย
ขออนุญาตเช็คหน่อยได้ไหม
ชิบหายพี่มัน
อันนี้เราแน่ใจใช่ไหมว่าเรามีแก๊ง
ไม่มีครับ แต่กูมีหน้ามึงไงสัตว์เปิดหน้ามึงได้ปะไอ้เหี้ยปากตอแหลนะมึงไอ้สัตว์ ปากตอแหลไอ้เหี้ยอุ้ยกูโดนแบนไอ้เหี้ยนักด่าไม่สุดเลย